ครับนี่คือการแสดง ฟ้อนไหว้สาพญางำเมืองนะครับ
ค่ะงดงามเป็นอย่างยิ่งนะคะโดยชาวช่างฟ้อนจิตอาสาและประชาชนชาวพะเยาโดยการนำของท่านวิยดานราดิศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kafae พาเที่ยวพาชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน งานพิธีบวงสรวง
และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพะเยาจำนวน
พญางำเมืองหรือว่าพ่อขุนงำเมืองจังหวัดพะเยานะคะ
128 คนทั้งชายและหญิงค่ะ
ครับแล้วก็
ภาพชัดเจนไหมคะ ภาพเบลอไหมคะ
ด้านข้างท่านนะครับ ก็มีท่านชนทิชาภูวิน
น้องทีสวัสดีค่ะอาจจะพูดได้ไม่เยอะนะคะ
ท่านรอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาด้วยนะครับ
ไม่ทราบว่าภาพเบลอไหม
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ ให้กับนักแสดงครับได้พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มีการ มอบทุนการศึกษานะครับ มีทั้งการถวายทุนการศึกษาให้กับทางสามเณรนะครับ มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ระดับประถมศึกษาจำนวนทั้งหมด
คุณชิดสวัสดีค่ะขออนุญาตใส่ประแจนะคะ
90 ทุนด้วยกันนะครับ
บางช่วงอาจจะไม่ได้พูดนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ สำหรับในชุดแรกนะคะก็จะเป็น
<chuckles> เดี๋ยวหลบก่อน <chuckles> หลบก่อน
สามเณร ชุดละ 8 รูปนะคะ
หลบไปทางไหนดี <chuckles> ขอหลบก่อนนะคะ <chuckles> เดี๋ยวทุกคนหลบก่อนเดี๋ยวเขาทำพิธี
เป็นเพิ่มมาเพิ่มนะคะก็จะเป็นชุดละ9รูปนะคะ ค่ะต้องบอกว่าวันนี้ฟ้อนกันด้วยใจแล้วก็มีความงดงามมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่างฟ้อนจิตอาสาหรือน้องๆจาก
คุณอ้ำสวัสดีค่ะ พี่สาวเจอาสวัสดีค่ะ คุณชิดสวัสดีนะคะน้องทีสวัสดีนะคะ พี่สาวเจอาขอบคุณนะคะ
โรงเรียนอนุบาลพะเยาค่ะ
คุณเทพบุตรสุทธิรักษ์สวัสดีนะคะ
ครับในช่วงแรกที่มีการมอบทุน มีการถวายทุนให้กับสามเณรนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
เราอยู่ในงานพิธีบวงสรวงวันนี้เป็นการทำพิธีบวงสรวงองค์
นะครับได้ ให้เกียรติในการถวายทุนการศึกษาให้กับสามเณร
พญางำเมืองนะคะพญางำเมืองนะคะ
นะครับ
ของจังหวัดพะเยานะคะก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ชุดแรกนั้น 9รูปนะคะท่านธนพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะจะได้ถวาย
คะเป็นงานสืบสานประเพณีนะคะ บวงสรวงพ่อขุนงำเมืองนะคะ หรือว่าพญางำเมืองนะคะ
ทั้ง 9รูปนะคะชุดที่2 9รูปก็จะเป็นท่านบำรุงสังขาว
อันนี้เขาก็จะเมื่อกี้เขาเป็นการรำถวายนะคะชุดแรกนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะได้มอบ
มาไม่ทันนะคะเพิ่งมานะคะเดี๋ยวเราไปดู
ถวายทุนนะคะ 9 รูปค่ะ
เขาแต่งตัวสวยๆกันตรงนู้นดีกว่านะคะ เดี๋ยว
ตอนนี้ขอจัดสถานที่สักนิดหนึ่งนะคะ
ตรงนี้ยังไม่กล้าเข้าไปนะคะ เขาจัดสถานที่อยู่มีผู้ว่าอยู่ไม่กล้าเข้าไป
ครับถ้าพร้อมแล้วขอกราบนิมนต์ สามเณรนะครับ ได้
อันนี้ข้อที่เขาจัด
นั่งที่เก้าอี้นะครับที่จัดเตรียมไว้นะครับ
บวงสรวงนะคะโต๊ะบวงสรวงอยู่ตรงนี้นะคะ
ในช่วงแรกเราจะนิมนต์สามเณร
คุณบุญเรืองสวัสดีค่ะ
จำนวน9รูปนะครับ ในชุดที่1ครับ
ขออนุญาตที่จะอ่านรายชื่อรายนามนะคะสามเณรภูวนาถมิ่งขวัญนะคะจากสำนัก ศาสนศึกษาวัดศรีคมคำนะคะนักเรียนบาลีสามเณรดิชพงษ์จันทนะค่ะวัดศรีคมคำนักเรียนบาลีค่ะและหลังจากที่ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายสามัญศึกษาแผนกสามัญศึกษานะคะสามเณรยศกรเทพสายโรงเรียนสุวรรณคณานุสรณ์สามเณรณภัทรอุทโธโรงเรียนสุวรรณคณานุสรณ์สามเณรพานุวัฒน์จันทนะโรงเรียนวัฒนา
สวัสดีทุกคนนะคะคุณบุญเรืองสวัสดีนะคะ ไม่รู้จะมีติดลิขสิทธิ์อะไรไหม
ครับ
ปรังวิทยานะคะ
ทีนี้เรียนเชิญ
สามเณรสิงหรัตน์
ท่านผู้ว่าครับ
ตอนนี้มอบทุนการศึกษานะคะ
หันษาค่ะโรงเรียนวัดนาปรังวิทยาสามเณรสมศักดิ์วงใหญ่โรงเรียนวัดม่วงชุมวิทยา
เดี๋ยวพาเดินก่อนนะคะทุกคนพาเดินก่อนดีกว่า
สามเณรสรัญรัตน์จันทศาสตร์โรงเรียนวัดม่วงชุมวิทยา
ปีนี้คนน้อยนิดนึงนะคะ
สามเณรธีรพัฒน์บัวแดงโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดหยวนค่ะสามเณรธิติศักดิ์เมืองมูลโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดหยวนค่ะ
พี่ชนาสวัสดีค่ะ
ครับในช่วงแรกนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านรัฐพลนราดิศรจะเป็นผู้ถวาย
ไม่ ว่าจะเดินไปที่โต๊ะที่เขาวางของถวายนะก็
ทุนการศึกษาให้กับ
เดี๋ยวนะคะ เขาทำพิธีไม่กล้าเข้าไปตอนนี้
สามเณรนะครับ
เดี๋ยวไปดูคนสวยๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูคนสวยๆ จริงด้านหลังเขามีโรงทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมตรงนี้ก่อน ปีนี้เขาจัด จัดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ตรงบริเวณนี้นะเมื่อก่อนเขาจะมีนางรำเต็มเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตอนนี้มอบทุนการศึกษาอยู่นะคะ
ครับขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับช่วงนี้ท่านผู้ว่าจะได้กลับมายังที่รับรองนะครับแล้วก็
แต่เราไปดูเขาถ่ายรูปสวยๆตรงนู้นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะน้องรัฐาสวัสดีค่ะทุกคนอาจจะไลฟ์ยาวนิดนึงนะคะใครมีธุระก็ตามสบายกันเลยนะคะ
สามเณรในชุดที่1นะครับก็จะกลับไปยังที่รับรองนะครับ ด้านหลังแล้วก็ขอเชิญ ขอนิมนต์
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามานะคะ
สามเณรในชุดที่ 2นะครับได้มานั่งที่เก้าอี้นะครับแล้วก็เราจะได้เชิญท่านบำรุงสังขาว
เราก็อยู่ตรงหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองนะคะตรงหน้าลานพญานาคตรงนี้นะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับได้ ถวายทุนการศึกษาให้กับสามเณรในชุด
นี่เด็กที่เขารำกันเมื่อกี้ก็เขามาถ่าย รูปหมู่กันนะคะ ถ่ายรูปหมู่กัน
วิทยา
นี่เขาจัดไว้นะคะ อันนี้เราขอถ่ายบ้างได้ไหม
โรงเรียนห้วยข้าวขวัญวิทยา
ขอถ่ายบ้างได้ไหมอันนี้
วิท
ทุกคนเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปคนสวยๆบ้างนะคะ
โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดวังชัยสามเณรณพรพ่อบุญโรงเรียนเชียงม่วนวิทยา
นี่ อุ้ย ย้อนแสง ทุกคนย้อนแสงขอโทษ
และสามเณรพุทธิพงศ์สุขจิตโรงเรียนเชียงม่วนวิทยาค่ะ
ครับช่วงนี้ท่านบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาก็จะได้
พี่สาว JR ก็น้องหัวฟูคิดถึงนะคะพี่ฟูสวัสดีค่ะ
ถวายทุนการศึกษาให้กับสามเณรในชุดที่2นี้นะครับ
พี่ฟูสวัสดีนะคะ พี่ฟูคิดถึงคิดถึงเนาะพี่สาว JR เนาะ น้องรัฐาน้องอ้ำนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ชนาขอบคุณนะคะ พี่นิดวีบสวัสดีค่ะคุณชีสขอบคุณนะคะ
ครับขอขอบพระคุณท่านบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับช่วงนี้
ขอบคุณทุกคนนะคะ คุณบุญเรืองด้วยนะคะ
ก็นิมนต์สามเณร ในคู่ที่2นะครับได้กลับไปยังที่นั่งรับรองในเต็นท์ก่อนนะครับ
ปีนี้เขาจัด บวงสรวงแบบเมื่อก่อนนางรำจะเยอะหลายชุดนะแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่า
แล้วก็ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการมอบทุนการศึกษา
เขาจะมี ชุดรำชุดฟ้อนถวายอีกหรือเปล่านะคะหรือว่าเขามีไปแล้วเรามาไม่ทัน
ในระดับ มัธยมศึกษาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีท่านผู้เกียรติที่จะได้
ชุดนี้ก็สวยนะคะ
เป็นตัวแทน
นี่ชุดนี้ก็สวยนะคะทุกคน
ท่านผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะได้มอบทุน
พี่ฟูก็
การศึกษา
คณะนะครับเมื่อสักครู่ที่ได้
สำหรับมัธยมศึกษานะคะ
รำถวาย
หัว
ไปก่อน
ยังพ่อขุนงำเมืองครับ
ชุดหนึ่ง
พี่หัว
อันนี้
ท่านผู้เกียรติจะมอบ
ฟู
จาก
2ชุดด้วยกันนะคะ
นักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยานะครับพร้อมกับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญ
คณะผู้ฝึกสอนนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะ
สวยงามนะคะ
สวยงามครับ
ศาลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
พะเยาค่ะท่านรองบัณฑิต
แล้วก็ทางนี้เขาก็ถ่ายรูปกันสวยงามนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนเนาะเขาจัดซุ้มแบบว่าสวยนะคะ ตรงนี้เนาะสีชมพู <laughs> สีบานเย็น <laughs> แล้วก็หาเสาะหาถ่ายคนสวยๆนะคะ
อัยการจังหวัดพะเยา สมาคมเยาวชน และครอบครัวจังหวัดพะเยา
เสาะหา
จังหวัดพะเยาและหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพะเยาขอ
ขอถ่ายคนสวยได้ไหมคะ แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ก็แต่งชุดสวยนะคะ นี่เราพี่รักสวัสดีค่ะแวะมาสวัสดีทักทายกับพี่กาแฟสวัสดีทักทายทุกบ้านด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ <laughs> เราต่อหาถ่ายคนสวยๆก่อนเพราะน่าจะรำไปแล้วหลายชุดเนาะกาแฟมาไม่ทันนะคะ หรือว่าทำพิธีอะไรไปได้ยังไม่แน่ใจนะคะ <laughs> อยู่นี่นะคะเดี๋ยวจะไปหาที่ถ่ายรูปสวยๆนะ เดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้ก่อน
สำหรับทุนระดับมัธยมศึกษานะครับก็จะประกอบอยู่ชุดทุนด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวดูถ่ายเด็กๆกับ อันนี้เป็นของโรงเรียนนะคะ
มีเด็กชาย
นักเรียนนักศึกษานะ
ภูมิดินหน่อคำ
นี่สวยงามนะคะ
โรงเรียนพะเยาวิทยาคมเด็กหญิงชนิดาทิพย์วาจา
คุณอ้ำก็เลิฟๆนะคะ
พะเยาพิทยาคม
ชนาคุณรักสวัสดีน้องรัฐา
เด็กหญิง ณนิชานะครับสายทอง
สวยๆพี่แฟร์ขอบคุณค่ะ
แม่ใจวิทยาคม นายปียนุชวงศรีทอง
ถ้าไม่ได้ทักทายอ่านคอมเมนต์ใคร
เทศบาล2
พี่กาแฟขอโทษด้วยนะคะทุกคน
เด็กชายธัญพัฒน์ขาวทอง
<laughs> บางช่วงอาจจะแบบว่าใช้เสียงไม่ได้นะคะ <laughs> อันนี้จัดนี่สวยงามมากเลยอ่ะ
แม่ใจเทคนิคพะเยา เด็กหญิงธีรพัฒน์พัฒน์สุข เชียงคำวิทยาคมเด็กหญิงนัทนัน
เดี๋ยวเราขอแจมหน่อย
ภูมิทาการ
เราขอแจมนิดนึง
โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม นาย กฤติน
ขอแจมหน่อยขอแจม <laughs> ขอแจมหน่อย
ยอดยินดีวิทยาคม นายณัฐวุฒิเลิศธรรมพล
ขอแจมกับเด็กๆหน่อยนะคะ
สายกวางวิทยา นางสาวจันทนาแซ่จาง
สวัสดีทุกคนนะคะ
สายกวางวิทยาคม นางสาว
ครับ
วรรณดาวงจันทราหนองใต้วิทยาคม
เราไปดูการ
นี่สวยมากทุกคนตรงนี้
นางสาวอุมากรวงวงอาหนองใต้วิทยาคม
นี่เขาจัดซุ้ม
นางสาวกัญญาพัฒน์ชัยสารใต้ศรีวิทยาคม
สวยตรงนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
นายพานุวิทย์เตช
ครับผม
ตรงนี้เขาเรียกอะไรคะ
วงศ์เชียงคำวิทยาคม
เอ่อ
นายชัยวัฒน์ใจกล้า
ไม่ <laughs> แน่ใจนะ
โรงเรียนพิเศษ
เขา ทำให้ถ่ายรูปแล้วก็มีอ๋อถวายพญานาคใช่ใช่ใช่
วรชานันทร โรงพัฒนาวิทยาคม
เหมือน
ถวายพญานาค
เด็กหญิงสุภา
เสริม
ก็ตรงนี้
วดีคำสม
ชะตาครับ
อ๋อ
ขุนยวงวิทยาคม
ตรงนี้เขาน่าจะแบบเป็นซุ้มที่
ธนกิจ
น่าจะถวาย
คำชา
พญานาคนะคะตรงนี้นะคะ
วิทยาลัยการอาชีพพล เตรียมมหา ครับโรงเรียนพะเยาวิทยาคมเด็กหญิงศิริลักษณ์
นะคะ ชาญที่
ปานแก้วน้อยโรงเรียนพิทยาคม
พะเยาเหรออ๋อพะเยาพะเยาค่ะน้องรัฐาอันนี้พี่อยู่พะเยาค่ะตอนนี้เนาะ
นายชนพัฒน์สมยุทธ คุณวิทยาคม
เดี๋ยวเราไป
นาย
ดูทางโน้นต่อ
ทัศกรเมืองมูลแม่ใจวิทยาคมเด็กหญิงแก้วกัลยาประการตรง
อ้าวดูทางโน้นต่อหันหน้าก็หาตัวเองเฉยเลย
โรงเรียนบ้านไร่อ้อยเด็กหญิงกุลธิดาคุณสุทธิ
นี่ว่าจะใส่ชุดสีบานเย็นมาด้วยเนาะสีชมพูไม่มีชุด <laughs> ไม่ได้เตรียมเดี๋ยวปีหน้าจะต้องเตรียมแล้วนะคะ
โรงเรียนอนุบาลแม่ใจบ้านสีถ้อย เด็กหญิงมาริกาพรหมเกิด เชียงม่วนวิทยาคมนายกิตติพงศ์บ้านศักดิ์เชียงม่วนวิทยาคม
เขาน่าจะทำพิธี เสร็จไปแค่ไหนแล้วไม่รู้นะคะทุกคนมาไม่ทันเนาะ
นายบุริศ หอมนามภูสารวิทยาคม
คิดว่าเขาจะทำพิธี9โมงเช้านะคะ
นางสาวการทิชา
แต่น่าจะยังเนาะ
ชัยเนตรภูสารวิทยาคมเด็กหญิง
น่าจะยัง
วัชนีพรล้อประเสริฐผล
เดี๋ยวเราขอถ่ายคนสวยก่อน
โรงเรียนวิทยาคมและนางสาวกินสุธาธรรมชบูโรงเรียนเทศบาล 2ครับมีอยู่ทั้งหมด
<laughs> ขอถ่ายคนสวยๆได้ไหมคะ <laughs> นี่นะ ขอถ่ายคนสวยๆหน่อยค่ะ เอาลง YouTube ค่ะไลฟ์สด YouTube นะคะ
30 ทุนครับในระดับ มัธยมศึกษาครับ
<laughs> ไลฟ์สด YouTube ค่ะ ช่องกาแฟพาเที่ยวพาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอถ่ายคนสวยๆหน่อยเด้อเจ้า <laughs> ไลฟ์สดช่อง YouTube ค่ะ <laughs> กาแฟพาเที่ยวพาชมนะคะ กาแฟพาเที่ยวพาชมค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ได้เป็นร้านเป็นชื่อเฉยๆค่ะ ชื่อกาแฟค่ะ กาแฟพาเที่ยวพาชมค่ะ ขอบคุณนะคะสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็เจาะหาคนสวยๆนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวปีหน้าจะต้องหาชุดแบบนี้มาใส่ละ <laughs> เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเขาก็ถ่ายรูปกันนะคะ
ท่านรองผู้บัญชาการอนุญาตอยู่โรงเรียนที่
รับมอบทุนไปแล้วนะครับก็ขอให้อยู่รอนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ทุกคนขอโทษโทรศัพท์ร่วง
จังหวัดด้วย
โทรศัพท์ร่วงขอโทษขอโทษ
ท่านรองภูวนาถชมพูยิ่งท่านปลัดจังหวัดพะเยานะครับเชิญนะครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะทุกคน
และ
โทรศัพท์ร่วงขอโทษ
ต่อไปนะคะขอเรียนเชิญแรงงานจังหวัดพะเยา
ไอ้ที่จับมันไม่ค่อยแน่นนะคะทุกคน
คลังจังหวัดพะเยา นายกเทศบาลเมืองพะเยา
ที่จับมันไม่ค่อยแน่นเนาะเพราะว่าพี่จะไอ้นี่ขาตั้งนะคะ
พัฒนาและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา
ไม่ต้องแล้วถ้าอย่างนั้นอะ <laughs> ไม่ต้องแล้วว่าจะถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา
เนี่ยว่าจะถ่ายรูปตรงนี้เนาะ
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 ค่ายพะงำเมืองค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ได้ให้เกียรติมอบทุนการศึกษาแก่พวกเราจังหวัดด้วยค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ปรับกล้องใหม่นะคะทุกคน ปรับกล้องใหม่เนาะ
ซึ่งชุดนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่
เดี๋ยวปรับกล้องใหม่
40 ทุน
อันนี้เขาเสร็จพิธีกันแล้วยังคะ
ซึ่งรายชื่อที่เราประกาศไปนะครับก็จะมอบจำนวน
ยังใช่ไหมอ๋อ ทุกคนยังพิธียังไม่เสร็จนะคะ
2 ชุด
คิดว่ามาสาย
นะครับก็คือ 20 คนนะครับเดี๋ยวเราจะได้แบ่งเป็น 2 ชุดนะครับ เราจะได้เรียนเชิญเป็น 2 คณะ
เดี๋ยววางขาตั้งก่อนนะคะ คุณอ้ำ
ครับคณะแรกนี้จะมอบจำนวน 20 คน
เทวดาแปดซิมสวัสดีค่ะน้องเทพสวัสดีนะคะ
แล้วก็คณะต่อไปครับจะมอบอีก 20 คนรวมเป็น
เดี๋ยว วางใหม่ทุกคนวางใหม่เอาใหม่
40 ทุนนะครับ
เดี๋ยวขอ
สำหรับ
ทำอันนี้แน่นๆ
ระดับประถมศึกษานะครับก็จะมีเด็กหญิงธนิกาวงใหญ่ อนุบาลพะเยาเด็กชายภูมิระพีวงคำเทศบาล
กาแฟพาเที่ยวพาชมค่ะ
5เด็กชายสันติพงศ์พงศรียา
กาแฟเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวบอกให้นะคะ
บ้านภูเงินนะครับเด็กหญิงกิติกาการนาพิทักษ์โรงเรียนแบาลพะเยาเด็กหญิงกมลรัตน์สุขเกษมโรงเรียนเทศบาล 5เด็กชายวชิรวิทย์หวานใจโรงเรียนบ้านสาม
KA นี่เป็นบรรยากาศนะคะทุกคน ขอบคุณ โทรศัพท์ร่วง
เด็กชายสุทธิวัฒน์นนทองโรงเรียนบ้านพระนั่งดินเด็กหญิงพิชยาจันทเนศโรงเรียนบ้านพระนั่งดินเด็กชายศรีวิทย์ หอมนาโรงเรียนชุมชนบ้านเชียงบาน เด็กหญิงกัลยาณินมังคลาโรงเรียนชุมชนบ้านเชียงบานเด็กชายภูรณัฐ
เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวถ่ายคนสวยก่อน
ศักดิ์สัญญา
K A
โรงเรียนบ้านวัง
A
ใหญ่
ค่ะ F A E
บ้านวังเชียงใหม่นะครับ
F A
เด็กหญิงสุธิดา
E ค่ะกาแฟ
ตะวันโรงเรียนบ้านวังเชียงใหม่
ค่ะขึ้นแล้วค่ะ
เด็กชายพุทธิพัฒน์ศรีนิน
ให้เด็ก จะ
โรงเรียนบ้าน
กดติดตาม
ร่องกั้วเด็กหญิงนิชาพัฒน์พะโลโรงเรียนบ้านคำไก่
เตือนอีกทีตรงนี้อีกทีเขาจะได้แจ้งเตือน
เด็กหญิง ลลิตาดาราลีโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ปิดใช้อยู่
46 เด็กชายธีรเดชนันทิยะ
แจ้งเตือนปิดใช้
โรงเรียนบ้านโพทองเด็กชายนันทิพัฒน์เรืองสอนโรงเรียนบ้านใหม่ เด็กชายอดิศักดิ์สิงโตโรงเรียนอนุบาลนครชุมชนสันช้างหิน เด็กชายพงศพัฒน์
<laughs> ขอโทษนะคะได้คุยกับเขาอยู่เนาะ
ชัยลังกา โรงเรียนบ้านดู และเด็กหญิงนริศรายาลังกาโรงเรียนบ้านดูครับ
ตอนนี้เขาแจกทุนอยู่นะคะเราถ่ายรูปสวยๆก็ทางนี้ชัดเนี่ย ทางนี้ชัดนะคะ สวยนะคะน้องเทพก็แอดมิดวิทสวัสดีนะคะน้องเทพก็น้องรัฐาสวัสดีนะคะน้องไข่นุ้ยมา <laughs> น้องไข่นุ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยไม่ทันเห็นนะคะขอโทษนะคะน้องไข่ช้างสวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่กับบรรยากาศในงานพิธีบวงสรวงพญางำเมืองนะคะจังหวัดพะเยานะคะตรงหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะคะหรือว่าแถวหน้าลานพญานาคนะคะ ตรงนู้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าลานพญานาคนะคะ
จะมีทั้งหมดอยู่
ตอนนี้คนเขาก็ถ่ายรูปกันนะคะ
20 ทุนด้วยกันนะครับ
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ได้ร่วมกันนะครับในการมอบทุนในครั้งนี้นะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
นะคะ ทุกคน วิ่งแว้นกันตามสบายเลยนะคะ ถ้าใครมีธุระอะไรก็ตามสบายนะคะกาแฟขอบคุณทุกๆคนนะคะคุณบุญเรืองด้วยเนาะเมื่อกี้เข้ามา
ค่ะต่อไปก็จะเป็นการมอบประธานประกาศ นะคะคุณก้อง
อีก 20 ทุนนะครับ
แล้วก็ น้องทีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะนำ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาพาณิชย์จังหวัดพะเยา
นี่เขาก็ถ่ายรูปกันนะสวยๆ
รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะคะภรรยาของท่านรองบำรุงค่ะ
ท่านจุไรลักษณ์วงศรนะครับเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ
ตรงนู้นเราเดินไปดูโต๊ะหมู่บูชาดีกว่านะคะได้
รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะคะภรรยาของท่านปลัดจังหวัดพะเยาค่ะ
ท่านชลทิชาฟูบินนะครับเรียนเชิญนะครับ
ค่ะโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยานายอำเภอเมืองพะเยาคุณจันทินสุขใจกรรมการมูลนิธิพ่อขุนนะคะ คุณกุหลาบแผ่นทองประธาน
นะเขากำลังทำพิธีตรงนี้เข้าไม่ได้ <laughs> หลบก่อน
มูลนิธิ ลูกสาวพ่อขุนค่ะ คุณวิไลวรรณผู้จีนาพันธ์ค่ะกรรมการนะคะ
ถ่ายตรงนี้ดีกว่าสวย ตรงนี้ดีกว่าสวย <laughs> เอา
ทั้ง 10ท่านเรียนเชิญค่ะ
ครับในชุดนี้นะครับจำนวนอีก
มุมนี้นะคะทุกคนสวย
20 ทุนนะครับก็จะมีเด็กหญิง ณัชยาสมศรีโรงเรียนบ้านควนดง เด็กหญิง วิริยา ยาพร
น้องไก่ช้างมาถึง
ฟักแฟงโรงเรียนบ้านยางขาม
เบิกแล้วลาวมาถึง
เด็กหญิงทิธิดา
ยิกแล้วลาว
ยาวรังสีโรงเรียนบ้านยางขาม เด็กหญิงณัฐธิดาตรงชาติโรงเรียนบ้านร่องแรด
อันนี้ก็จะม
เด็กชายณัชดลคำเผ่าโรงเรียนบุญสิทธิ์วิทยาคม
ี ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูโรงทานดีกว่าเนาะมีโรงทานอยู่ด้านหลัง
เด็กชายธนวัฒน์
ระหว่างเขายังไม่ทำพิธีนะ
เด็กชายธนวัฒน์มาคำโรงเรียนอนุบาลพะเยา เด็กหญิงณัชยาสีทองโรงเรียนบ้านหนองสักเด็กชายสัตวัฒน์
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู
ตะต้นต้อง โรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ
เขาไอ้โต๊ะไอ้นี่ดีกว่านะคะ
เด็กชายภูตะวันอภิวัฒน์โรงเรียนบ้านนาบัว
ไปดูเขาจัดโรงทานพูดผิดพูดถูกแล้ว
เด็กชาย อาดิศรแซ่เต็มโรงเรียนบ้านนาบัว เด็กชายณภัทรพงษ์ลอยแก้วโรงเรียนบ้านทุ่งติ้วเด็กหญิงปุณณรีแซ่ม้า
ใครมีธุระตามสบายอาจจะไลฟ์แต่ว่าโทรศัพท์อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะทุกคนอาจจะเครื่องอาจจะร้อนนะคะ
โรงเรียนบ้านปง เด็กชายนิชนันก้อนคำโรงเรียนบ้านม่วงคำหญิงภัทรนิต
ว่าจะไลฟ์ยาวอาจจะอยู่ไม่นาน ไก่ช้างเทวดาแปดทิมหัวเราะหัวเราะรายการนี้
วงชัย โรงเรียนอนุบาลภูกามยาวเด็กชายเทวฤทธิ์เรือนสอน
ไก่ช้างก็ดีครับคุณรัฐานะคะพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยไปหากินไปหาข้าวกินโรงทานก่อนดีกว่า
โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง และเด็กชาย กฤษ สิกรหานจริงโรงเรียนเทศบาล 4ครับ
<laughs> เขายังไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูโต๊ะบวงสรวงอีกหน่อยแล้วก็แต่ว่าจะไปดูโรงทานก่อนดีเนาะ <laughs> เขาก็มีโรงทานกันนะ ดูตรงข้างหน้าก่อนนะมีอะไร อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นผัดไทยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะได้เข้าสู่การถ่ายภาพกับสามเณรทั้ง
หนูถ่าย YouTube ค่ะ ดาว
18 รูปนะคะเจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้นะคะ
ของวัดรัตนะนะเจ้า
แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณด้านหน้าขออยู่รอตรงนั้นก่อนนะคะ
วัดรัตน วนารามนะคะ
แล้วก็จะได้เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะ
ใครกินผัดไทยบ้างคะ เดี๋ยวขอเดินชมก่อนเดี๋ยวมาทานนะคะ
ได้ถ่ายภาพกับสามเณรเป็นภาพแรก
ทุกคน ด้านหลังก็มีไหมด้านหลัง
เจ้าหน้าที่ตอนนี้จัดเตรียมเก้าอี้ให้กับสามเณรเลยนะครับในการถ่ายภาพ
ไม่ด้านหลังไม่มีใช่ไหม ด้านหลังเหรอ
ค่ะขอกระชับเวลาด้วยนะคะ
คิดว่าเขาจัดโรงทานด้านหลังไม่มี โอ้ยไม่ทุกคน
หรือไม่ใช้เก้าอี้นะครับ
มาขอกินด้วยนะเนี่ยลูกว่าไงลูกว่าไงลูก
ก็จะได้ยืนบันทึกภาพ
ตัวบักเอกเลย
ร่วมกันนะครับ
ตัวบักเอกเลยค่ะทุกคน
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาทั้งสองท่านหัวหน้าส่วนราชการ
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ยฮะ หนูมาจากไหนลูก หนูมาจากไหนลูก
ทุกท่านเลยนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
มาจากไหนไม่รู้นะคะน่าจะอยู่แถวนี้นะคะ
ครับได้บันทึกภาพร่วมกับผู้ที่
เดี๋ยวเรามากินผัดไทยนะคะ
รับ
ทุกคนเนาะ
ถวายทุนนะครับแล้วก็รับมอบทุนในแต่ละชุดนะครับ
นี่เขาก็มีโรงทานแถวนี้นะคะ
ทั้งที่
ปีนี้จัดไม่ใหญ่เหมือนครั้งก่อนนะเพราะเขาไปมีจัดงานตรงโน้นแล้วนะคะปกติตรงนี้จะจัด
เป็น สามเณรนะครับ ที่เป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษา
เดี๋ยวเรามาขอข้าวตรงนี้ดีกว่า
ระดับประถมศึกษานะครับเดี๋ยวจะได้การถ่ายภาพเป็นชุดๆนะครับ
กินข้าวโรงทานนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ก็จะ
ตอนนี้ไม่แจกนะจ๊ะ
อ๋อตอนนี้ไม่แจกใช่ไหม
ไม่แจก ไม่แจกนะจ๊ะ
ทุกคน นี่ได้ข้าวมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ข้าวโรงทานนะคะ มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้กินหรอก <laughs> โรงทานก็ หมดแล้วนะคะ <laughs> เห็น เขาถ้าจะกลับกันหมดแล้วเหรอโรงทาน อ๋อตรงนี้มีขนมจีนนะคะ มีเด็กเข้าแถวรออยู่อ๋อ
ด้านหน้านะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะ
ท่านลงมาอยู่ด้านหลังครับ
<laughs> ขนมจีน พิชนาก็ย่าอบสวัสดีย่าอบสวัสดีค่ะ คุณอ้ำก็ยังอยู่คุณอ้ำก็อบ love ๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ทุกคนตามว่าแต่มองอาหารโรงทาน <laughs> ตามมัวแต่มองอาหารโรงทานนะคะ เด็กๆก็เยอะนะคะ เด็กๆก็มาในร่วมในพิธีเนาะ
เจ้าจะไป
เอ๊ขอเบิ่งหน่อย
งานเยอะๆก็ได้ แกงอ่อมลูก
น้ำเงี้ยวอ๋อแกงอ่อมละค่ะอ๋อแกงอ่อม
แกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมหมู
อันนี้เป็นขนมจีนแกงอ่อมหมูนะคะ
เครื่องในค่ะทานเครื่องในหมู
นี่นะคะ
ของโบราณค่ะของ เจ้า อร่อยค่ะ อร่อย
ปีนี้ถือว่าโรงทานน้อยนะคะ ปกติเมื่อก่อนเขาจะจัดใหญ่กว่านี้เนาะ เขาจะจัดใหญ่กว่านี้นะคะ เมื่อก่อนอ๋อมาอยู่ หรือว่าเขามีแล้วเขาเก็บกันหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวข้างหลังมีไหม อ๋อไม่มีนะคะ ทุกคนไม่มีเนาะ มาดูแถวข้างหลังไม่มีนะคะโรงทานปีก่อนนู้นปีที่แล้วจัดใหญ่นะคะ ก็มีลำหลายหลายชุดนะคะ แล้วก็คนเยอะมากนะคะแต่นี่เขาพอดีเขาไปมีจัดงานตรง
ในช่วงนี้เราจะ น้องๆโดยให้
หลังเทศบาลนะคะ
สามเณรนะครับได้ได้เป็นผู้ครองพื้นที่นะครับที่ทำหน้าที่สอบสวน
ก็เลยกลายเป็นน้อยนะคะ กลายเป็นจัดไม่
นะครับ
กินขนมจีนดีกว่าไหมทุกคน
เราก็ นะครับก็ได้
<laughs> ไปกินขนมจีนเนี่ย
มาที่นะครับที่
ว่าไปเอาผัดไทยผัดไทยก็อยากกินนะทุกคนหิว ความหิวไม่ปราณีแล้วนะคะ <laughs>
ใช้ก็เรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับเรียบร้อย
จะไปหาผัดไทยกินดีกว่า
ทางพี่เลี้ยงครับให้ยกเก้าอี้กลับไปที่เต็นท์เลยครับแล้วก็กราบนิมนต์สามเณรนะครับกลับไปยังที่นั่งรับรองในเต็นท์นะครับ
ที่รักก็ขอตัวทำงานก่อนนะคะพี่ Kafae ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะน้องรักนะคะ
แล้วก็เชิญน้องๆระดับ
ยาอกว่าสวัสดีค่ะป้าชนานะคะพี่ไข่จางก็ดีครับคุณยาย
มัธยมศึกษาครับได้มายืน ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าเลยนะครับ
ทุกคนเดี๋ยว
ค่ะ
ลงก่อนดี
ครับ
ก็ขอความกรุณาช่างภาพช่วยจับภาพด้วยนะคะ
กว่าเนาะเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่อีกรอบนึงนะคะ ไปเอาผัดไทยกินก่อน <laughs> หรือว่ายังไงดีทุกคน
ว่าน้องๆตัวเล็กตัวสูงควรยืนตรงไหนที่จะไม่บังทาง
เดี๋ยวจะขึ้นใหม่ตอนเขาทำพิธีบวงสรวงนะคะ
ผู้ใหญ่นะคะ
เนาะ ตอนเขาทำพิธีบวงสรวง
หรือน้องๆอาจจะนั่ง ด้านหน้าก็ได้ครับนั่ง
นั่งคุกเข่า
เดี๋
คุกเข่าด้านหน้าครับ
นั่งคุกเข่าสูงก็สวยนะคะ
ยวนะคะ
ใช่ครับน้องๆใช่ครับ
ถ้าหากว่าน้องๆมัธยมจะตัวสูง นั่งคุกเข่าสูงจะสวยครับ
ตอนนี้น่าจะสูงครับ
เดี๋ยวเราค่อยดู
ค่ะ
ดูจากสายตาน่าจะสูงน่าจะนั่งคุกเข่าด้านหน้าได้ไหมครับถ่ายภาพร่วมกับผู้ใหญ่ใจดี
ตอนทำพิธีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์หน่อยวันนี้อาจจะขึ้นหลายรอบนะคะ
ค่ะ
อาจจะขึ้นหลายรอบนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะ
ของจังหวัดพะเยาของเราครับ ตอนนี้น้องๆนั่งเลยครับ นั่งคุกเข่า
นั่งคุกเข่าสูงนะคะไม่ต้องนั่งลงบนส้นเท้า
นี่นะคะ
นั่งคุกเข่าสูงค่ะ
ครับคุกเข่าสูงนะครับยืดตัวขึ้นใช่ไหมครับ
ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่อีกรอบนึงนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะถ้าใครว่างก็เชิญนะคะตอนที่เขาทำพิธีบวงสรวงนะคะ
คุกเข่าแล้วก็ยืดตัวขึ้น อยู่ด้านหน้าผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานี่จะเป็นชุดของ มัธยมศึกษาก่อนนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวชุดต่อไปเป็นประถมศึกษา
บายค่ะบ๊ายบาย
ขึ้นศาลเดี๋ยวเตรียมความพร้อมเลยนะครับ
เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะคะ
เดี๋ยวเราจะรีบถ่ายแล้วก็รีบลุกเลยนะครับน้องๆรีบเข้ามานั่งให้เร็วที่สุดเลยนะครับ
เดี๋ยวพาชมก่อนนะเผื่อเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้เข้ามาเนาะ
ค่ะน้องๆหาพื้นที่แล้วนั่งเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆที่นั่งอยู่เนี่ยเขาค่อนข้างจะร้อน
เพราะว่า นั่งเลยครับนั่งเลยครับ น้องๆนั่งเลยครับนั่งเลยครับเข้าไปนั่งเลยครับรีบเลยครับ
นี่ก็เป็นของที่เขาจัดถวายนะคะ เป็นโต๊ะถวายเนาะ
ช่างภาพถ้าหากว่า
เอาเขาถ้าจะทำพิธีไปแล้วนะคะทุกคนไม่
ถ่ายภาพแล้วส่งสัญญาณด้วยนะคะ
ครับถ่ายภาพแล้วลดมือลงได้เลยครับลดมือลงลดกล้องลงเราจะได้ทราบว่าถ่ายเสร็จแล้ว
แน่ใจนะคะ นี่นะคะ
ครับด้วยความรวดเร็วนะครับ ช่างภาพนะครับ
ตอนนี้เขาก็ถ่ายรูปกันนะคะ
น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับต่อไปนะครับ
น้องๆลุกเลยครับ
น้องๆมัธยมลุกเลยครับแล้วก็เชิญประถมมานั่งแทนเลยครับนั่งท่าเดียวกันกับ
ก็จะเป็น
น้องๆมัธยมครับออกไปเลยครับไม่ต้องไปเป็นแถวครับออกไปเลยครับ
อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะคะ
เดินออกไปเลยครับน้อง
ค่ะขอเร่งนิดนึงนะคะ
ครับอากาศร้อนนะครับเดินเร็วนิดนึง
บ๊ายบายค่ะน้องรัฐาพี่กาแฟกินอะไรยัง
ไม่ต้องเดินเป็นแถวนะครับออกไปเลยนะครับ
<laughs> ยังเลย
ครับ
เดี๋ยวไปเอาผัดไทยกิน โอเค
ครับเข้ามาถึงแล้วถึงจุดแล้วก็นั่งเลยครับ
ทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ครับนั่งเลยครับ นั่งคุกเข่าครับแล้วก็ยืดตัวขึ้น
ขออนุญาตลงไลฟ์ตรงนี้เลยนะคะ
ครับนั่งเลยครับน้องครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นใหม่หรืออาจจะไม่ขึ้น เดี๋ยวอาจจะทำคลิปนะคะทุกคน
ค่ะตัวเล็กตัวเล็ก
เนาะ
ค่ะตัวเล็ก
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ พี่เสน่ห์มาแล้วพี่เสน่ห์สวัสดีคุณเสน่ห์สวัสดีค่ะไปเรียกพี่อีกละ <laughs>
ก็ให้ดูความเหมาะสมกันแล้วกันนะคะตรงไหนที่ตัวสูงก็ ยืน
คุณเสน่ห์สวัสดีนะคะ
หลบๆนิดนึงนะคะเพื่อให้เหลือบเห็น ค่ะ
เอาข้าวมากล่องหนึ่งนะคะแต่ว่ายังไม่ได้กินเนาะข้าวเหนียวอันนี้
เพราะว่าตัวเล็กตัวเล็ก
เดี๋ยวจะไปเอาผัดไทยมากินนะคะ <laughs> วันนี้กินของโรงทาน <laughs> อยู่นี่ถอดหมวกแล้ว <laughs> ถอดหมวกแล้วนะคะ ร้อนนะคะ ร้อน อะไรนะ แล่แล่เศร้าเศร้า <laughs> เดี๋ยวเขาจักรูปอยู่ตรงนั้นเขาถ่ายรูปมูอยู่ <laughs> เขาทำพิธีผู้ว่าถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะแล้วก็สำหรับพิธีในภาคเช้านี้งานบวงสรวงพญางำเมืองสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยานะคะก็เสร็จสิ้นลงแล้วก็เดี๋ยวภาคบ่ายนะคะก็จะเป็น ช่วงเวลา 15:30 น.ที่จะได้ตั้งขบวนกันนะคะทั้ง 9 อำเภอบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดพะเยาค่ะรายละเอียดก็ตามที่ดิฉันได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ๋อทุกคนเสร็จพิธีแล้วนะคะที่บวงสรวงตอนนี้เสร็จพิธีแล้วแต่ช่วงบ่าย 3เขาจะมีขบวนแห่อีกทีหนึ่งนะคะทั้งเก้าอำเภอนะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายทอดช่วงบ่ายนะคะทุกคนถ่ายทอดช่วงบ่ายอีกรอบนึงนะคะเรามา <laughs> พี่กาแฟมาไม่ทันพิธีบวงสรวง
ขอพระบารมีพญาเจ้างำเมืองกษัตริย์ลำดับ ที่ 9 ในแผ่นดินภูกามยาว คุ้มครองปกปักรักษาท่านและครอบครัว ให้มีแต่ความเป็นสิริมงคลมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะในโอกาสที่น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ
มาไม่ทันพิธีบวงสรวงตอนเช้านะคะ
ทั้งตัวท่านครอบครัวหน่วยงานที่ท่านสังกัดอยู่นะคะตลอดจนถึงญาติมิตรกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนค่ะพบกันอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะในภาคเช้านี้ก็ขอทุกท่านได้
<laughs> ติดลิขสิทธิ์ไหมอันเนี้ย <laughs> ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อ้าว ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะทุกคนเนาะ
ภาพความงดงามตามอัธยาศัยเพื่อเผยแพร่ในสื่อประชาสัมพันธ์ในกลุ่มไลน์หรือใน
ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ
Facebook ของท่านค่ะ
ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายเนาะตอนเขามีขบวนแห่ของ9อำเภอนะคะว่าจะ มีประมาณไหนสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามชมช่วงบ่ายอีกรอบนะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะทุกคน <laughs> หิวข้าวแล้วขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วงเย็นเจอกันอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะ <laughs> ช่องไหนคะ
สวนพะเยาครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
เอาช่วงบ่ายจะมีขบวนแห่ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
กี่โมงบ่ายสาม
บ่ายสามประมาณบ่ายสาม
ประมาณบ่ายสาม
จ้ะ
จะมาถ่ายทอดสดลง YouTube
แล้วก็ ก็จะขบวนมันจะเริ่มตั้งแต่พ่อขุนงำเมือง
อ๋อตั้งแต่ตรงนี้เหรอคะหรือว่าศาลหลักเมืองศาลหลักเมือง
เออโทษทีโทษทีศาลหลักเมือง
ขอบคุณค่ะ โอเคน้องรัฐาย่าอบบ๊ายบายค่ะน้องไข่นุ้ย คุณอ้ำคุณเสน่ห์นะคะ ทุกคนเลยน้องทีนะคะ <laughs> คุณพี่สาว JR นะคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวบ่ายสามจะมีขบวนแห่ขอบคุณพี่รักนะคะย่าอบนะคะใครอีกเนาะที่เข้ามา พี่ชนานะคะเทวดา80น้องเทพนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะคุณบุญเรืองนะคะพี่หัวฟูนะคะขอบคุณพี่หัวฟูพี่นิดวีบนะคะ ขอบคุณนะคะ ไล่ไม่จนคุณชิดนะคะขอบคุณนะคะ หากไม่ได้เอ่ยทักทายใครก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะโอเคน้องทีมาเป็นคนแรกขอบคุณนะคะขออนุญาตลงไลฟ์เลยค่ะ คุณอ้ำก็คุณเสน่ห์สวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณอ้ำนะคะ คือมาไม่ทันตอนเขาทำพิธีบวงสรวงนะคะทุกคนเข้าใจว่าเป็น9 โมงเช้าพี่มาออกมาช้าไปนะคะแต่เดี๋ยวเราไปชมขบวนแห่ตอนบ่ายสามนะคะตรงศาลหลักเมืองนะคะ ใครว่างอยู่แถวนี้ก็มาตรงศาลหลักเมืองนะคะจะมีพิธีแห่9ของ9อำเภอนะคะในจังหวัดพะเยานะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์เลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะกับขอบพระคุณทุกท่านทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณลมบนทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์สดนะคะสวัสดีค่ะ น้องรัฐาทำงานละ <laughs> ขอบคุณค่ะน้องรัฐา